วันนี้สร้างความตกอกตกใจนะครับหลังจากที่มีเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานไปหาที่กุฏิของเจ้าอาวาสวัดประยุรนะครับก็เกิดคำถามว่าไปทำไมเจ้าอาวาสวัดประยุรเกี่ยวข้องกับสีกากอล์ฟด้วยหรือเปล่าล่าสุดทางสำนักพุทธก็ออกมาชี้แจงนะครับว่าไม่ใช่ทางเจ้าอาวาสเนี่ยไม่ได้เกี่ยวแต่ว่าที่เข้าไปเนี่ยเพื่อไปขอผลการตรวจสอบเส้นทางการเงินของอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสก็คือทางอดีตพระประสิทธิ์นะครับเพราะว่ามีส่วนพัวพันไปเกี่ยวพันกับทางสีกากอล์ฟแล้วหลังจากที่มีการลาสิกขาไปเมื่อวานนี้แล้วเนี่ยทางอดีตพระประสิทธิ์ก็ไม่โผล่มาอีกเลยนะครับหายตัวไปเลยเก็บตัวเงียบรถที่เคยใช้ในการประกอบกิจสงฆ์ก็แอบให้ลูกศิษย์เนี่ยมาคืนเงียบๆนะครับแล้วก็หนีออกจากวัดไป ขณะเดียวกันมีรายงานว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะไปตรวจสอบที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยด้วยเพราะไปตรวจสอบเส้นทางการเงินเนื่องจากทางอดีตพระประสิทธิ์เนี่ยเคยเป็นรองอธิการของมหาวิทยาลัยที่นี่
คุ้มเต็ม max แพ็กเกจใหม่ 299 บาทต่อเดือน ลูกค้า AIS เพียง 199 บาทต่อเดือน กับ Premier League Emirates FA Cup FIFA Club World Cup ไทยลีก สมัครวันนี้ถึง 9 สิงหาคมนี้ Mono Max Streaming ที่ใช่ พากย์ไทย ครบทั้งแอป